สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองมิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้าลานสักนะครับ จังหวัดอุทัยธานีครับ ก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse ให้กับพี่เฮียงนะครับ เพราะว่าแผงเราได้มาติดตั้งกันไปแล้วนะครับ รอบแรกนะครับ ซึ่งบ่อแรกที่พี่เขาตอกไปก็บ่อก็อยู่ข้างๆโครงสร้างนู้นนะครับ แต่ว่าทรายลงมาทับน้ำเลยไม่ได้นะครับ พี่เฮียงก็เลยมาตอกเป็นบ่อที่สองตรงนี้นะครับผม พี่เฮียงเขาก็อยู่บ้านเนินมะเกลือนะครับ หมู่ที่หก ตำบลท่าหมื่นราม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่วนปั๊ม submerse ที่ลงไปนี้ก็เป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ สามแรงสามนิ้วนะครับ เป็นท่อหกนะครับ เป็นท่อหกความลึกที่แกลงไปห้าสิบเมตรนะครับ บ่อลูกนี้ลึกห้าสิบเมตร แต่ว่าท่อหน้าสามนะครับ ผมหย่อนลงไปห้าท่อนนะครับ ระดับน้ำที่เจอจากผิวดินจากที่เจอน้ำนี่ก็สามเมตรนะครับ น้ำตื้นมาก แล้วก็ผมลองมาก็จะเป็นชั่วโมงแล้วครับ ผมลองน้ำมาน้ำไม่ยุบไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ เห็นเห็นน้ำน้องๆแล้วนะครับ ผมลองอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับ แล้วก็พี่เฮียงเพิ่งซื้อท่อมาให้เรานะครับ เพื่อที่จะส่งเข้ามาในสระนะครับ ระดับน้ำก็ใช้ได้นะครับ ก็ สำหรับบ่อสามนี่ก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่เป็นบ่อหน้าหกนะครับ ถ้าจะลงท่อหน้าสาม ถ้ามั่นใจว่าน้ำท่านดีจริงๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ สามสิบเอ็ด คิวนะครับ ส่งสูง หกสิบ กว่าเมตรนะครับ ส่งสูง หกสิบ กว่าเมตรตัวนี้แรงนะครับ เดี๋ยวดูที่ว่าส่งเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ส่งสูง หกสิบสาม เมตรนะครับ ตัวนี้ บางบ่อลงห้าท่อนเท่ากันก็จริงนะครับ ลงห้าท่อนเท่ากันก็บ่อนี้นะครับ แต่บางทีน้ำมันก็แรงแรงตกของน้ำบางบ่อก็จะไหลไม่ไม่ไม่พุ่งมากเหมือนกับบ่อนี้นะครับ ก็มีนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำที่อยู่ในบ่อ เวลามันยุบลงไปเนี่ย เราไม่รู้นะครับ ว่าจะยุบลงไปท่อนที่เท่าไหร่เนี่ยเราไม่รู้นะครับ ถ้าบ่อไหนน้ำดีแล้วมันเอ่อขึ้นมาสูงนะครับ submerse มันทำงานได้เบาขึ้น น้ำมันก็จะดันออกมาได้แรงนะครับ ถ้าบ่อไหนน้ำห้อยลงไปเหลือท่อนที่ห้าหรือว่าสี่ครึ่งอย่างเงี้ยครับ น้ำที่มันดันออกมามันก็จะไม่แรงเหมือนกับอย่างนี้นะครับ บางครั้งก็จะมีคำถามว่าทำไมมันไม่แรงนะครับ มันอยู่ที่ระดับน้ำในบ่อนะครับ แต่ถ้าลงเกินห้าท่อนแล้วผมแนะนำอยากจะให้เปลี่ยนเป็นท่อสองนิ้วครึ่งนะครับ ความแรงมันก็จะดีกว่านี้นะครับ submerse จะทำงานได้เบาขึ้นนะครับ ผม นี่เป็นท่อสามนิ้วนะครับ ท่านดูนะครับ ส่งออกมาแรงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สามนิ้วจริงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สามนิ้วนะครับ ท่อสามนิ้ว ส่วนโครงสร้างเราได้มาทำกันไว้แล้วนะครับ ทาง พี่เฮียงเขาซื้อเสาไว้ให้เรา ก็ทางนี้เวลาน้ำท่วมน้ำจะท่วมสูงมากนะครับ นะครับ สิบแผงนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดครับไฮบริด ก็เป็น เจาะระบายความร้อนไว้ให้นะครับ เจาะระบายความร้อนไว้มีปลั๊ก power นี่นะครับ ช่องนี้ก็เป็นปลั๊ก power สำหรับสาย submerse นะครับ ส่วนขวามือนี่ก็เอาไว้เสียบกับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รอบรอบทำงานแรงนะครับ ตอนนี้แดดมาดีนะครับ รอบอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แรงมาก มีเบรกเกอร์เสิร์ชกันฟ้าให้อย่างดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์ไปด้วยนะครับ ติดตามเราได้นะครับโซล่าเซลล์มังกรฟ้าอุทัยธานีนะครับ ติดตามเราได้ทั้งสองช่องทางนะครับนี่นะครับ คุณพี่ทั้งสองท่านนี้นะครับ ที่อุดหนุนสินค้าทางร้านนะครับ ทางคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ